สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน ผม Ej Comment จากเพจคอมเมนต์แฟนกีฬาต่างชาติ และเว็บไซต์ความคิดเห็น .com สำหรับวันนี้ก็มีเรื่องราวที่น่าสนใจจะมาเล่าให้เพื่อนๆฟังอีกแล้วนะครับ วันนี้จะเป็นประเด็นของคอมเมนต์ชาวอาเซียน เมื่อเห็นคะแนนการจัดอันดับลีกเอเชีย หลังจบศึก ACL ฤดูกาล 2023-2024 รอบแบ่งกลุ่ม โดยแอดมินเพจ ASEAN FOOTBALL ได้โพสต์เอาไว้ว่า การจัดอันดับ AFC Club Competitions Ranking โซนเอเชียตะวันออก เดือนธันวาคมปี 2023 นี่คือการจัดอันดับ AFC Club Competitions Ranking หลังจากผ่านรอบแบ่งกลุ่ม รายการ AFC Champions League และ AFC Cup ฤดูกาล 2023-2024 สำหรับจำนวนทีมที่เข้าร่วมการแข่งขันของ AFC ซึ่งประกอบด้วย AFC Champions League Elite AFC Champions League 2 และ AFC Challenge League ตั้งแต่ฤดูกาล 2024-2025 จะขึ้นอยู่กับความสำเร็จของสโมสรแต่ละประเทศในช่วง 8 ปีที่ผ่านมา อันดับ AFC Club Competitions Ranking ของชาติอาเซียนเป็นดังนี้ อันดับ 4 ประเทศไทย โควต้า tier 1 1+1 และโควต้า tier 2 1+0 อันดับ 5 มาเลเซีย โควต้า tier 1 1+0 และโควต้า tier 2 1+0 อันดับ 7 เวียดนาม โควต้า tier 1 ไม่มี โควต้า tier 2 1+1 อันดับ 9 สิงคโปร์ โควต้า tier 1 ไม่มี โควต้า tier 2 1+1 อันดับ 10 ฟิลิปปินส์ โควต้า tier 1 ไม่มี โควต้า tier 2 1+1 อันดับ 11 อินโดนีเซีย โควต้า tier 1 ไม่มี โควต้า tier 2 0+1 และโควต้า tier 3 0+1 อันดับ 13 กัมพูชา โควต้า tier 1 ไม่มี โควต้า tier 2 ไม่มี โควต้า tier 3 0+1 อันดับ 14 เมียนมา โควต้า tier 1 ไม่มี โควต้า tier 2 ไม่มี โควต้า tier 3 0+1 อันดับ 18 ลาว โควต้า tier 1 ไม่มี โควต้า tier 2 ไม่มี และโควต้า tier 3 0+1 อันดับ 19 บรูไน โควต้า tier 1 ไม่มี โควต้า tier 2 ไม่มี โควต้า tier 3 0+1 อันดับ 22 ติมอร์เลสเต โควต้า tier 1 ไม่มี โควต้า tier 2 ไม่มี โควต้า tier 3 0+1 ขอขอบคุณข้อมูลจากเพจอาเซียนฟุตบอล เดี๋ยวเรามาดูกันว่าคอมเมนต์ของชาวอาเซียน เมื่อเห็นคะแนนการจัดอันดับลีกเอเชีย หลังจบการแข่งขัน ACL ฤดูกาล 2023-2024 รอบแบ่งกลุ่ม จะเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ เดี๋ยวเราจะเริ่มต้นที่คอมเมนต์ของชาวอินโดนีเซียกันก่อนเลยนะครับ โดยท่านแรกกล่าวว่า มันช่างน่าเศร้าจริงๆ แม้แต่รายการ AFC ครับ ก็ต้องเล่นรอบเพลย์ออฟก่อน เพื่อผ่านเข้ารอบ มันแย่ขนาดนั้นเชียวเหรอ ลีกคณะตลกของพวกเรา มุมมองท่านต่อมาครับ อยู่ต่ำกว่าสิงคโปร์และฟิลิปปินส์ คอมเมนต์ถัดมากล่าวว่า ชาวเน็ตต้องตระหนักว่า ระดับของอินโดนีเซียยังคงต่ำมาก ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ พูดตามตรงนะ ถ้าไม่ใช่เพราะสโมสรที่น่าภาคภูมิใจของผม อย่างราชาเปอร์ซีจ้า ผมก็ไม่อยากดูลีกวากันด้านักหรอก ลีก้าวันมีอะไรดีบ้าง ผู้ตัดสินมือสมัครเล่น ทุกการแข่งขัน ผู้ตัดสินมักจะทำผิดพลาดอย่างร้ายแรง ซึ่งส่งผลทำให้สโมสรพ่ายแพ้ กองเชียร์คุณภาพต่ำก่อให้เกิดความวุ่นวายอยู่เสมอ การถ่ายทอดสดดูเป็นมือสมัครเล่น และสถานีโทรทัศน์แย่มาก ดูแล้วไม่ค่อยสบายตาเลย ทั้งๆที่ลิขสิทธิ์การถ่ายทอดสดแพงที่สุดในอาเซียน ผู้บรรยายทำให้คุณไม่มีสมาธิในการรับชมการแข่งขัน และมาเฟียฟุตบอลยังคงมีอยู่อย่างมากมาย ชาวอินโดนีเซียท่านต่อมาแสดงมุมมองเอาไว้ว่า ลีกเกาหลีเหนือ อันดับต่ำกว่าอินโดนีเซีย แต่ทีมชาติของพวกเขาถือว่าเก่งเลยทีเดียว คอมเมนต์ท่านมาครับ อีกไม่นานก็คงจะถูกกัมพูชาแซงหน้า ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่า แม้แต่ไทยและมาเลเซียก็ยังอยู่เหนือออสเตรเลีย มุมมองท่านต่อมาครับ ทีมชาติออสเตรเลียผ่านเข้าไปเล่นฟุตบอลโลกแล้ว แต่ลีกของพวกเขาอันดับต่ำกว่าไทย เกาหลีเหนือก็มีลีกที่อันดับต่ำกว่าพวกเรา แต่ทีมชาติของพวกเขาถือว่ามีคุณภาพ ชาวอินโดนีเซียท่านต่อมาคอมเมนต์เอาไว้ว่า ถึงแม้ว่าประเทศไทยจะมีลีกที่ดี แต่เมื่อชาติอาเซียนไปแข่งขันในระดับเอเชีย พวกเขาก็ยังคงเป็นทีมที่อ่อนแอ ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ มันเป็นเรื่องที่ยากที่จะผ่านเข้าไปเล่น AFC Champions League แม้แต่รอบเพลย์ออฟนัดแรก พวกเราก็จะแพ้ โดยเฉพาะถ้าหากเจอกับสโมสรจากญี่ปุ่น จีน หรือว่าออสเตรเลีย มุมมองท่านต่อมากล่าวว่า ลีกอินโดนีเซีย ในช่วง 2-3 ปีที่ผ่านมา เป็นเพียงแค่ลีกเพื่อความบันเทิง ไม่ใช่ลีกที่มีการแข่งขันสูงแต่อย่างใด มีดราม่า และแอคชั่นตลกอย่างมากมาย และคอมเมนต์ของชาวอินโดนีเซียท่านสุดท้ายครับ ไม่น่าแปลกใจเลย ที่นักเตะไทยและเวียดนาม ถึงมีสภาพร่างกายและเทคนิคพื้นฐานที่ดี ลีกของพวกเขา อยู่ในอันดับท็อป 7 ของเอเชีย แต่ BRI Liga วันนั้น จุดๆต่อมาเรามาดูคอมเมนต์ของชาวอาเซียน ในเพจอาเซียนฟุตบอลกันบ้างนะครับ โดยความคิดเห็นท่านแรกเป็นชาวเวียดนามกล่าวว่า พี่ชายคนโตของอาเซียนอย่างกัมพูชา และราชาแห่งอาเซียนอย่างอินโดนีเซีย ควรจะอยู่ในอันดับที่ 1 และอันดับที่ 2 ไม่ใช่เหรอ มุมมองท่านต่อมาเป็นชาวมาเลเซียครับ ขอแสดงความยินดีกับสโมสรหนึ่งเดียวจากประเทศไทย ที่ผ่านเข้าสู่รอบ 16 ทีมสุดท้าย คอมเมนต์ท่านมาเป็นชาวเวียดนามกล่าวว่า ว้าว อินโดนีเซียดีกว่ากัมพูชาซะอีกนะ ความคิดเห็นท่านต่อมาเป็นชาวอินโดนีเซียครับ หากลีกอาเซียนต้องการความก้าวหน้า จำเป็นต้องเพิ่มโควต้านักเตะอาเซียน และลดโควต้านักเตะต่างชาติที่ไม่ใช่อาเซียนลง เพื่อเป็นการกระตุ้นช่องทีวีในอาเซียน ให้ถ่ายทอดสดลีกของอาเซียน มุมมองท่านต่อมาเป็นชาวมาเลเซียกล่าวว่า ทำไมลีกเกษตรกรถึงอยู่ในอันดับที่ 5 ส่วนลีกระหว่างดาวเคราะห์อยู่ในอันดับที่ 11 คอมเมนต์ท่านมาเป็นชาวอินโดนีเซียครับ ประเทศไทย ซึ่งมักจะได้โควต้า 4 ทีมในเอเชีย กลับลดลงเหลือเพียงแค่ 3 ทีมเท่านั้น รูปแบบการแข่งขันของ AFC ถือว่าแย่มาก ความคิดเห็นท่านต่อมาเป็นชาวเวียดนามกล่าวว่า จากผลงานของทีมไฮฟอง ทำให้พวกเรา สูญเสียตำแหน่งในรายการ ACL มุมมองท่านต่อมาเป็นชาวมาเลเซียครับ อันดับ 11 ถ้าหากปิดตาข้างหนึ่ง ก็จะกลายเป็นอันดับ 1 แล้ว คอมเมนต์ถัดมาเป็นชาวอินโดนีเซียกล่าวว่า สหพันธ์ฟุตบอลอินโดนีเซีย หรือ PSSI โง่มาก สร้างความอับอายให้กับประเทศอินโดนีเซีย เป็นสถาบันที่มีการทุจริต และเป็นรังของนักการเมืองทุจริต ความคิดเห็นท่านต่อมาเป็นชาวมาเลเซียครับ แต่ก็ไม่มีใครที่สามารถเอาชนะอัสนาวี ผู้ซึ่งเข้าสกัดกานาโช และได้เล่นกับแชมป์โลกอย่างอาร์เจนตินาได้ มุมมองท่านต่อมาเป็นชาวเวียดนามกล่าวว่า อินโดนีเซียเต็มไปด้วยควันและแก๊สน้ำตา ความรุนแรงและความวุ่นวาย อินโดนีเซียสมควรถูกกำจัดออกไปจากเอเชีย อินโดนีเซียควรเข้าร่วมกับลีกอิสราเอล คอมเมนต์ท่านมาเป็นชาวมาเลเซียกล่าวว่า ว้าว มาเลเซียอยู่ในอันดับ top 5 ลีกมาเลเซียอยู่ในอันดับ top 5 ของโซนตะวันออก ขอแสดงความยินดีกับมาเลเซีย ความคิดเห็นท่านต่อมาเป็นชาวอินโดนีเซียครับ ถ้าหากอินโดนีเซียไม่ถูกฟีฟ่าแบน 3 ฤดูกาล ตอนนี้มันก็คงจะไม่เป็นแบบนี้ คงจะอยู่ในอันดับที่ 6 แล้ว มุมมองท่านต่อมาเป็นชาวเวียดนามกล่าวว่า ทำไมลีกาวันถึงอยู่ในอันดับที่ 11 มันควรจะอยู่ในอันดับที่ 1 ไม่ใช่เหรอ คอมเมนต์ท่านมาเป็นชาวมาเลเซียครับ ลีกอินโดนีเซียยังคงอยู่ในระดับเดียวกับลีกปาปัวนิวกินีและบังกลาเทศ ความคิดเห็นท่านต่อมาเป็นชาวอินโดนีเซียกล่าวว่า ผมไม่สนอันดับหรอก อินโดนีเซียยังคงเป็นประเทศอาเซียนที่ดีที่สุดตลอดกาลอย่างไม่ต้องสงสัย มุมมองท่านต่อมาเป็นชาวมาเลเซียครับ เปอร์ซิบบันดุง พบกับสโมสรฟุตบอลโรงเรียนนอร์เทิร์นมาเรียนาเยี่ยมมาก ในที่สุด ทีมจากอินโดนีเซียก็อาจจะสามารถเอาชนะการแข่งขันได้แล้ว คอมเมนต์ท่านมาเป็นชาวเวียดนามกล่าวว่าทำไมอินโดนีเซียซึ่งมีฉายาอาร์เจนตินาแห่งอาเซียน ถึงอยู่ในอันดับที่ 11 ฉันไม่อยากจะเชื่อเลยจริงๆ ความคิดเห็นท่านต่อมาเป็นชาวกัมพูชาครับ เชื่อมั่นว่าพนมเปญคราวจะสามารถช่วยให้กัมพูชาแทนที่ตำแหน่งของเกาหลีเหนือได้ มุมมองท่านต่อมาเป็นชาวอินโดนีเซียกล่าวว่า ตราบใดที่ยังเป็นโค้ชชินแทยง ก็อย่าคาดหวังอะไรกับอินโดนีเซียได้อีก หวังว่าในอนาคต อินโดนีเซียจะได้รับการฝึกฝนจากโค้ชเก่งๆนะ พวกเราต้องออกจากแท็กติกฟุตบอลแบบควายๆของชินแทยงได้แล้วทำทีมมาตั้งนาน แต่ทีมชาติของพวกเรายังไม่ได้แชมป์อะไรเลย คอมเมนต์ถัดมาเป็นชาวเวียดนามครับ เกิดอะไรขึ้นกับประเทศ อินโดนีบังกลาเทเซีย ความคิดเห็นท่านต่อมาเป็นชาวมาเลเซียกล่าวว่า โชคดีนะที่ JDT ยังโฟกัสไปที่ทัวร์นาเมนต์ระดับเอเชีย เนื่องจากพวกเขาได้เข้าร่วมในทัวร์นาเมนต์นี้ ส่งผลให้วันนี้ยังคงสามารถเข้าร่วมการแข่งขันในรายการชั้นนำได้ทำไมอย่างนั้น แย่ที่สุดก็คือ มาเลเซียจะได้ไปเล่นในรอบเพลย์ออฟก่อนรอบแบ่งกลุ่ม ในทัวร์นาเมนต์ระดับ tier 3 มุมมองท่านต่อมาเป็นชาวเวียดนามครับ ฤดูกาล 2024-2025 เวียดนามจะไม่ได้โควต้าในรายการ AFC Champions League คอมเมนต์ท่านมาเป็นชาวมาเลเซียกล่าวว่า รายชื่อสโมสรอาเซียนทั้งหมดข้างต้น คือสโมสรที่แข็งแกร่ง 7 สโมสรที่ดีที่สุดจนถึงตอนนี้ ความคิดเห็นท่านต่อมาเป็นชาวกัมพูชาครับ หวังว่าพวกเราจะแข็งแกร่งขึ้นกว่าเดิมนะ สู้ๆนะ พนมเปญคราว FC เพื่อกัมพูชา มุมมองท่านต่อมาเป็นชาวมาเลเซียกล่าวว่า อันดับของมาเลเซียสามารถขยับขึ้นไปได้อีก เนื่องจากสโมสรตรังกานูและซาบา ยังคงแข่งขันอยู่ในรายการ AFC ครับ คอมเมนต์ท่านมาเป็นชาวไทยครับ ญี่ปุ่นได้เลขหนึ่งเพียงแค่ตัวเดียว แต่อาร์เจนตินาแห่งเอเชียได้เลข1ถึง2ตัว มีเพียงทีมระดับท็อปเท่านั้นที่จะสามารถทำได้ ความคิดเห็นท่านต่อมาเป็นชาวมาเลเซียกล่าวว่า น่าสงสารอินโดนีเซียจัง นอกจากลีกาวัน จะอยู่ในระดับที่ต่ำมากแล้ว พวกเขายังต้องผ่านรอบเพลย์ออฟให้ได้อีก และมุมมองท่านสุดท้ายเป็นชาวมาเลเซียครับ ผมคิดว่าพญาครุฑน่าจะกลายเป็นนกกระทาไปแล้ว ขอบคุณภาพประกอบการบรรยาย Image Credit Page ASEAN Football ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคอมเมนต์ของชาวอาเซียน เมื่อเห็นคะแนนการจัดอันดับลีกเอเชีย หลังจบศึก ACL ฤดูกาล 2023-2024 รอบแบ่งกลุ่ม หากเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับประเด็นนี้ เชิญคอมเมนต์ไว้ที่ใต้วิดีโอด้านล่างได้เลยนะครับ บางภาษาอาจจะใช้โปรแกรมอัตโนมัติในการแปลภาษา หากผิดพลาดประการใด ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย ถ้าหากชื่นชอบได้โปรดกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดปุ่มกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ผมอีเจคอมเมนต์จากเพจคอมเมนต์แฟนกีฬาต่างชาติ และเว็บไซต์ความคิดเห็น .com สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ